พ่อแม่ท่านไหนใครได้ดูข่าวนางงามดราม่านางงามพม่าของเวทีคุณวัฒน์ missgrandinternational กันไหมคะ หลังจากที่ประกาศผลว่านางได้ที่ 3 แล้วพี่เลี้ยง ND พม่าเนี่ยขว้างมงทิ้ง ดึงสายสะพายทิ้ง เป็นการบ่งบอกว่าไม่ยอมรับผลการตัดสินค่ะ คนวิจารณ์ยับไม่ว่าจะเป็นคนไทยเอง คนพม่าเอง หรือว่าแฟนคลับนางงามที่อยู่ต่างประเทศก็วิจารณ์เดือดวิจารณ์ยับจบกันค่ะ ผลงานที่สร้างผ่านมาตลอดการแข่งขัน สร้างอะไรกันไว้ ทำดีกันเลิศมาแค่ไหน มาตายตอนจบเพราะควบคุมอารมณ์แย่ ควบคุมอารมณ์เสียใจของตัวเองไม่ไหว ธาตุแท้มาออกวันสุดท้ายนี่แหละ ตอนประกาศผลรางวัลจบอะไรกันคะนี่ บทละครเรื่องสงครามนางงาม ย้อนกลับมาฉายใหม่กันเหรอคะ น้องแต่แต่นางงามพม่าอายุ 17 ปี ย่าง 18 ปีนี้ เป็นนางงามที่หน้าตาสวยเลิศสวยโดดเด่นค่ะ สวยที่สุดในจักรวาลนี้ละ ทีมพม่าเขาแจ้งมา กับคำพูดที่ว่า ฉันมาที่นี่เพื่อเป็นที่หนึ่งจ้า มันเป็นบทพูด affirmation ที่ควรจะพูดกับตัวเองในใจในใจนะ ไม่ใช่ประกาศออกมาให้ชาวโลก หรือว่าให้คนอื่นได้ยิน เพราะว่านางงามทุกคน 70% 70 ประเทศทุกคนเนี่ย ทุกคนสวยเลิศแจ่มจรัสสีมีแสงกันหมด เขามาลงประกวดกันเนี่ย เขาก็อยากได้ที่หนึ่งกัน ทุกคนก็อยากได้มงกุฎทุกคน เขาก็มีความฝันเหมือนเธอนั่นแหละ เขาถึงมากัน แต่เหนือกว่ายังมีเหนือสุด มันก็ไม่ใช่ว่าตัวเองจะเลิศอยู่คนเดียวในวงการประกวดเวทีนี้ได้ คนที่ได้ที่หนึ่งเขาไม่สมมงตรงไหนเอาปากกามาวง ส่วนน้องแต่เธอก็เก่งนะ เป็นเด็กผู้หญิงอายุ 17 ย่างเข้า 18 เอง ได้ที่ 3 ของเวทีนี้เป็นเวทีแรกหรือเวทีใหญ่ที่สุดในชีวิตหรือเปล่าเนี่ย มาถึงขนาดนี้ถือว่าที่สุดในวินาทีนี้แล้ว กับเด็กอายุ 18 ปีจะออกมาโวยวายวินแตกทำไมว่าฉันเลิศกว่าใครๆที่นี่ ทำไมฉันไม่เป็นที่หนึ่ง Hello Miss ลืมตาตื่นก่อนค่ะ กลับไปดูผลงานตัวเองก่อน 2-3 วัน สู้ Miss India ไม่ติดเลยทั้งธีม mood tone การแสดงของชุด และท่าทาง mindset และวิธีการตอบคำถาม ถามอีกอย่างตอบอีกอย่าง พฤติกรรมจริงเปิดเผยทำแบบนี้ไม่ได้เสียชื่อตัวเองอย่างเดียว เสียชื่อคนอื่นๆที่มาจากประเทศเดียวกันด้วย แล้วคนพม่าในเมืองไทยเยอะมากนะ เหมือนนางมาทิ้งบอมชัดไม่ให้เกียรติเวทีนี้ ไม่ให้เกียรติผู้จัด ไม่ให้เกียรติประเทศไทยเลยค่ะ เลิศมาก mindset พลังงานลบ strong มาก แล้วมงที่หนึ่งมันจะลงได้อย่างไร นางงามพม่าแต่ชูเงียนกำลังจะอายุ 18 ปีก็ถือว่าเด็กสุดในกองประกวด และน่าจะเป็นเวทีแรกที่เป็นเวทีใหญ่ที่สุดในชีวิตของน้องนะ ข้อดีที่น้องมีติดตัวมาเนี่ย เพื่อมาลงสมัครนางงามข้อดีของน้องเลยนะ ที่มาสมัครลงนางงาม Miss Grand International ปี 2024 เนี่ย ข้อดีที่น้องนำมาเลยคือ 1. ความสวย ความหุ่นดี แต่งตัวดี 2. ความมั่นใจที่โคตรโดดเด่นอะ 3. ความสามารถเด่นที่สามารถเข้าร่วมได้กับทุกกิจกรรมได้ดี 4 อันนี้คือข้อสำคัญเลยข้อ 4 การผ่านการวิธี train สมองเรื่องบทพูด self love บทพูด affirmation บอกเลยว่า train ขั้นสุดจริงค่ะ นอกจาก train ขั้นสุดให้เห็นภาพตัวเองแล้วเนี่ย ยังประกาศออกมาดังกังวานเสียงดังทั่วโลกว่า ฉันมาที่นี่เพื่อเป็นที่หนึ่ง ไม่ได้มาเป็นรองใคร ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยควรเป็นของฉัน อันเนี้ยฉันพูดจริงนะ ฉันชื่นชมนางมากในเรื่องของ self talk มากค่ะ แต่พอนางพูดเสียงดังฟังชัดขึ้นมาเนี่ย พูดออกมาให้คนทั่วโลกได้ยิน แสงมันดับบูบเลยค่ะ เสียดายเวลาการประกวดที่ผ่านมา และเสียดายโอกาสที่นางจะได้รับ เป็นเพราะ EQ Emotion Quotient อย่างเดียวเลย ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์แม่ ฐานะพ่อแม่ได้ดูข่าวนี้แล้วอ่ะ มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการเลี้ยงลูกอ่ะ มันไม่ใช่พาเข้าโรงเรียนกวดวิชาหลังเลิกเรียน แล้วก็ออกไปเรียนพิเศษทั้งวันทั้งเสาร์และอาทิตย์ การเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพของสังคม ไม่ได้แปลว่า ฉันจะต้องจัดอยู่ในอันดับหนึ่งของวงการนั้นๆ หรือฉันเป็นที่หนึ่งแม่งทุกวงการ มันมีหลายเรื่องเลยค่ะ ที่คนเป็นพ่อแม่เองเนี่ยต้องสอนลูกของเราเองให้ strong เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยจะไม่สอนละเอียดให้แก่ลูกเราแน่ๆ ลูกเราจะถูกผลิตออกไปเป็นคนดี มีคุณภาพ มี self esteem strong แค่ไหนอยู่ที่ตัวพ่อตัวแม่เอง ถ้าเราเลี้ยงลูกให้เป็นที่หนึ่ง เป็นคนมีคุณภาพของสังคม สอนให้เขาภูมิใจในตัวเอง เห็นศักยภาพตัวเองชัด และส่งต่อประโยชน์แก่ผู้อื่นได้เนี่ย เริ่มต้นที่ครอบครัวเราก่อน เริ่มต้นตัวพ่อตัวแม่ก่อน จากเหตุการณ์ดราม่านางงามแล้วเนี่ยทำให้ชามได้สรุปและตระหนักได้สรุปย่อสั้นมาแชร์ให้พ่อแม่คนอื่นด้วยดังนี้นะคะ เป็นเรื่องเดิมที่เราเคยได้ยินมาครั้งแล้วครั้งเล่า คู่มือชีวิต วิชาที่ลูกต้องเรียนรู้ก่อนเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเพื่อเป็นที่หนึ่งในทุกด้านของชีวิตของเขาเอง เป็นเรื่องดีค่ะของพ่อแม่ของผู้ปกครองด้วยที่จะเรียนรู้ไปกับลูกอีกครั้งหนึ่งเพื่อทบทวนชีวิตตนเองที่ผ่านมาชามก็ไปเจอคนทำย่อสั้นหนังสือสร้างชีวิตดีๆด้วยมงคลชีวิต 38 ประการจากพันทิปมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอเอามาแชร์ตรงนี้นะคะจำได้ว่าตอนเราเรียนมัธยมเนี่ยมันมีวิชาเสริมทักษะชีวิตและธรรมะที่ตอนนั้นโรงเรียนเนี่ยบังคับให้นักเรียนทุกคนซื้อหนังสือเล่มนี้มาเล่มใหญ่และหนามากเลยค่ะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตดีๆด้วยมงคล 38 ประการ มีการเข้าค่ายธรรมะที่โรงเรียนจัดขึ้นด้วย เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ ว่าเราก็คิดถึงชีวิตวัยมัธยม อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ฝากถึงพ่อแม่และเด็กนะคะ อยากมีชีวิตดีๆ สร้างมันขึ้นมาค่ะ คิดดี คิดบวก พูดดี แล้วก็ต้องหมั่นฝึกฝนให้เป็นนิสัยติดตัวที่ดีนะคะ พ่อแม่ที่มีลูกท่านไหน สนใจเข้ามาร่วม practice วิชา Mind Body Spirit สร้างชีวิตมีความคิดดีทุกด้านด้วยกัน สามารถติดตามวันเวลาที่ชามจะไลฟ์ได้นะคะ ที่เพจของชามค่ะ The Wealthy Hero นะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในชีวิตนะคะ